เนื่องด้วยคลิปก่อนที่เราได้เปิดธุรกิจให้กับแมว และผลตอบรับมันดีมากๆ วันนี้ผมเลยจะให้งบเหล่าแมวแมวของเราไปเปิดธุรกิจอีกอย่างหนึ่งแต่ก่อนจะได้ทำอะไร มันดันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น
เฮ้ยพี่
ไปเลยไปเลยไป จ้า
กูนวดมึงด้วยหมัดกูเนี่ยแหละ
ไอ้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 
พี่อะไรเกิดขึ้นอ่ะ
ไอ้
อุ้ยไม่หักโอ้ยสงสารนะบาบาบาร่าไปกัดเขาด้วยเหรอลูก
เออนิสัยเสียมันลุมเลยสองตัวเนี้ยมันเป็นคู่หูกันแล้ว
เฮ้ย
พวกมึงไม่ได้กูจับขังปล่อยวัดให้หมด
Oppa Thuchy.
โยนโยผมโอปป้าทัชชีรีบอนฝันบ้า บอนเฮ้ยอย่ามึงกัดไอ้ชิบหาย
พี่ พี่
ไอ้ ผมโอปป้าทัชชีรีบอร์นผู้ได้เกิดใหม่อีกครั้งด้วยบุญงานความดีที่ไม่รู้ไปทำมาตอนไหนสิ่งที่มองเห็นผมจะโชว์ให้ดูเป็นขวัญเหลี่ยม
โคตรเก่า
ทุกคนครับเนื่องจากว่ากระแสตอบรับของการที่ผมเปิดร้านแมคโดนัลล์แล้วก็ร้านนวดให้แมวที่ผ่านมาเนี่ยกระแสตอบรับเนี่ยค่อนข้างแย่ คือจริงคนดูชอบคอมเมนต์บอกว่าอยากดูต่อใช่ไหมแต่ว่าในเรื่องของมุมมองของนักธุรกิจนะครับกำไรมันขาดทุนเยอะเกินไปมันยอดขายไม่ดีร้านก็ทำออกมาได้ไม่ดีลูกค้าไม่เข้าแต่แน่นอนพวกเราก็ยังไม่เคยยอมแพ้ถูกไหม
ถูก
วันนี้เราเลยจัดใหม่ขึ้นมาเป็นเราจะให้งบแมวของเราครับหนึ่งแสนพอให้ไปทำธุรกิจใหม่และธุรกิจของวันนี้ก็คือสวนสัตว์ เป็นไงล้ำล้ำทำได้ไงคิดไม่ถึงด้วยสมองอัน
ซีเรียลคิลเลอร์สีเลือกคิดพร้อมหนึ่งเขย่าแล้วกินฟินทุกคำ
ไปเจ้าของพบกันได้แล้ววันนี้แต่ก็แน่นอนนะครับคนเนื่องจากว่าที่ผ่านมาธุรกิจของเราค่อนข้างจะเละไม่เป็นท่าเปิดแล้วแบบว่าไม่มีคนดูแลเป็นไม่มีลูกค้าเข้า service ก็ไม่ได้วันนี้นะครับเราเลยได้เชิญเถ้าแก่น้อยทั้งสองมานี่คือซาจังเนมเดปาร์ตกับอาจุมะอาป๋อยอันนี้คือคือยังไม่ทันเริ่มเลยมึงตัวสั่นมึงเอาเขินกล้อง
เรียบร้อยน่ารักอะเป็นหมาที่แบบแลบลิ้นตลอดเวลาเลยทุกคน
ลิ้นเหม็นด้วยมึงอะเก็บเข้าไป ในเมื่อเรามีเถ้าแก่เดปาร์กับอาจุมาอาบูมาแล้วผมมั่นใจว่าธุรกิจวันนี้ต้องผ่านไปได้ด้วยดีเดปาร์จะต้องสอนสัตว์ตัวอื่นได้ในการทำธุรกิจทุกคนช่วยกันจำภาพนี้ไว้ว่าเดปาร์มีขนทั้งหมดกี่เส้นอย่าดูว่าหลังจากเปิดร้านไปแล้วขนมันจะร่วงถึงแค่ไหนผมจะให้เวลาทุกคนหนึ่งชั่วโมงในการไปทำธุรกิจนี้ขึ้นมาวันนี้เราจะเปิด โอปป้า สู้
จะสำเร็จได้ไงทัก
เอาเอา ตอนนี้เวลาผ่านไปเรียบร้อยหนึ่งชั่วโมงเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงแต่บอกก่อนนะครับว่ารู้สึกเหมือนเดจายูอีกอะ
ทำไม
ได้ยินเสียงโวยวายผมดูกล้องวงจรปิดอะก็ยังมีตีกันบ้างแต่น้อยลงอาจจะเพราะว่ามีเท่าแก่เดปาร์กับอาจุมาอาบูคอยเฝ้า
ใครไม่ต้องชื่อมันเลยคะ
ไปซาจังเนม
เฮ้ยเขาอยู่ข้างบนเลย
เฮ้ย ซาจังเนมเฮ้ยเรียบร้อยผิดปกติว่ะเขามาปุ๊บเรียบร้อย
เฮ้ยเรียบร้อยแล้วลูก
แหม เดี๋ยวแล้วมึงเป็นไรเนี่ยมึงสั่นอะไรมึงหนาวหนาวหนาว
ตัวสั่นตัวสั่นน้องตัวสั่น
หนาวหนาวหนาว
มือสั่น
หนาวหนาวผมเบอร์
อันนี้วนอะไร
ตรวจตรวจตรวจงานตรวจงาน
อ๋อ โอเคโอเค
ตรวจงานอยู่เป็นไงบ้างบาบาร่าวันนี้คุณทำงานดีไหมอืม
โอเค
อ่ะ
โอ้
อืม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  เฮ้ยครูจับพี่ก็เสียวมือทีว้ายแยกเขี้ยวรอรอเลยนี่คือผ่านไปชั่วโมงหนึ่งคุณทำได้แค่นี้เหรอ
ตัวสั่นมากเลยอะพี่
ปวดเยี่ยวปะเนี่ย
ปวดฉี่ใช่ไหมลูก
บูปวดฉี่เปล่า บู บู บูปวดฉี่ปะเนี่ยบู
เอาไปฉี่เลยลูก
บู ทำไมกูเห็นวันนี้ครับฉี่จริงๆด้วย
จริงเหรอ
อาจอาจจะเป็นนะพี่
ใช่ปะ อืมอาจจะนะโอ้
โอ้
อีชัดเลยมึงเยี่ยวจริงด้วยอ่ะบู ไอ้ชิบหาย ไหนผมขอดูซิว่าตอนนี้คุณเตรียมการกันถึงไหนละคุณใช้กรงนี้เหรอแล้วนี่คืออะไรเนี่ย คุณจะมาทำอะไรครับเอสเมอร์ไหนคุณพูดมาดิบ้านว่ามึงจะทำอะไรมึงก็ตอบเขาไปสิมึงทำอะไรลงมาพูด กูบอกให้มึงพูด
เอ้า
ผมก็ยังไม่รู้นะครับเพราะไม่มีใครบอกผมเขาบอกอยากให้ผมเซอร์ไพรส์ตอนมันเสร็จแต่เขาเตรียมมาเยอะมากเลยด้วย ผมมีกล่องอะไรเยอะไปหมดเลยนะ โหลอะไรอีกไม่รู้อะผมก็ไม่รู้นะครับว่าภาพมันจะออกมาเป็นประมาณไหนนะฮะนี่มึงได้ช่วยเขาไหมเนี่ยหรือมึงยืนสั่นอย่างเดียวเลยมึงเป็นไรเนี่ยตัวสั่นเลยขนาดนี้
ฉันเป็นโรคตัวสั่น
เฮ้ยมีฉี่ตรงนี้ด้วย
เฮ้ย
ฮะ
ว่า
ว้า เยี่ยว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  เดป้ามันทำงานดีมากเลยอะเดป้าตรวจตางานตลอดเวลามุด
อุ้ย
มอบ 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 ตาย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 กูว่ามึงตาย ตายมึงดูดูดูตัวอย่างดูสอนมัน
ทัดไก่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 
ไป ทำให้ลูกเห็นตายตายตาย
ตาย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 พี่บอลลืมแล้วอ่ะลืมหมดละ
แล้วไหนแม่ตอนที่แม่บอกว่าขอเดปาร์ไปเลี้ยงแม่บอกให้กูเขียนคู่มือการสอนเดปาร์ไว้ให้
จริงเหรอ
กูเขียนไว้หมดหนึ่งร้อยหน้าคำสั่งหนึ่งร้อยชุดที่เป็นโค้ดรหัสคอมพิวเตอร์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งถึงศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ไหนว่ามานี่เอสเมอร์คุณนี่มันตัวดีเลยนะ รอบนี้คุณมันซ่าเกินไปแล้วนี่ใช้ชีวิตมาจะสองขวบเนี่ยโตมาแล้วมึงซ่าขนาดนี้เลยเหรอ เขารุ่นพี่มึง มึงไปกระโดดกัดคอป้าทำไมถ้าลิซ่าคอขาดนะมึงพาไปหาหมอด้วย
ไอ้เบาจืดแม่งโง่ให้เป็นโลกสัตว์มาอยู่นี่ก็ไม่มีปัญญาผมก็เลยหยุ่มนางโง่ของมันแม่งเลย
แต่ภาพที่เห็นเนี่ยคือคุณไปหยุมลิซ่าไม่ใช่เหรอคุณวางแผนกับเมียของคุณ ที่เขาไม่รับคุณเป็นผัวด้วยซ้ำคุณอาจจะเป็นแค่ผัวน้อยเขา แต่คุณก็ทำทุกอย่างให้เขาด้วยวิธีสกปรกถ้ามีอีกผมจะไล่คุณออกจากบ้านเป็นอย่างที่ผมพูดไหมครับลิซ่า เอสเมอร์เป็นอย่างนั้นจริงๆกับคุณใช่ไหม
โอ้ยไม่รู้หรอกจ้าอย่ามาถามรำคาญ
เอ้า นี่ผมช่วยคุณอยู่นะลิซ่าก็แล้วแต่
นางโง่กันหมดทุกตัว ทำอะไรก็ไม่ได้เรื่องเหม็นน้ำลาย
อันไหนเอสเมอร์คือเมียที่คุณรักคุณหลงนักหนาเนี่ยเขาพูดแบบนี้กับคุณมา <laughs> คุณไปแค่ผัวน้อยเขาเขายังไม่สนใจว่ามันเป็นผัวเลยซ้ำทำเชี่ยอะไรวันๆเนี่ยฮะ ไม่กัดคนเดินแล้วมึงกัดผู้หญิงแกเก่งเหลือเกินผู้หญิงแกสตรีและคนชราเนี่ยกับเด็ก เก่งเหลือเกินเหมือนใครไม่รู้แถวเนี้ย
อ้าวพ่อพูดให้มันดีๆหน่อยคนเนี้ยผมกาดจริงจังนะจะขอคุมถุงชนด้วยซ้ำตอนเนี้ย
แล้วเปาจืดล่ะครับคุณโดนกระทำชำร่วยหรือเปล่าครับวันนี้ ตอนนี้ลูกคุณรู้สึกอย่างเงี้ยคุณรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ก็มันทำลูกลูกชายฉัน
งั้นผมขอถามคุณหน่อยในเมื่อคุณคือผู้ที่มีประสบการณ์มาก่อนคุณคิดว่าทีมของเราจะไปกันรอดไหมครับอาบู ซาจังนิมเดปาสคุณมีความเห็นว่ายังไงกับเรื่องนี้เราควรจะปิดร้านเลิกถ่ายคลิปนี้เลยไหมไหม ตีน้ำลายกูในเมื่อสถานการณ์เป็นอย่างนี้ผมก็อยากจะเชื่อทุกคนให้ปิดร้านนะแต่ว่า ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีผมยังต้องการเงินขนาดไข่เจียวปูแม่งยังราคาไปสี่พันน่าจะทนพิษเศรษฐกิจไม่ไหว แต่ราคากะหรี่เท่าเดิมห้าร้อย เลยไปซื้อปูมาเขาไปแล้ว โชคดีจุมม่าไม่ได้ฟังเอาเป็นว่าธุรกิจ must go on ในเมื่อทุกอย่างเป็นอย่างนี้นะครับทุกคนแต่แน่นอนผมคือนักธุรกิจพันล้านผมไม่มีทางปล่อยให้ธุรกิจมันพังแน่ผมจะลองสวมรอยเข้าไปแอบอยู่ในนั้นแล้วลองดูว่าปัญหาจากภายในมันจะแก้ได้ที่ตัวเราไหม ถ้าแก้ไม่ได้นัดหมอภายในตรวจจิมิทุกตัวเลย ทุกคนครับตอนนี้ผมได้แอบมาเป็นสัตว์สายลับอยู่ในนี้แล้วมาดูว่าสวนสัตว์แมวของเราจะรอดหรือไม่
ช่วยกูด้วย ช่วยกูสักครับ
มีตัวสงสัยในตัวผมมีตัวสงสัยในตัวกูอีกแล้วเอ้ยมึงไปโกบเหมือนกูดิ มึงออกไปได้ไหมเพื่อนอาบูหนูออกไปก่อนเถอะลูก อย่ามาอยู่ตรงนี้เลยนะสัตว์สายลับเริ่มปฏิบัติการ มันเลย แต่นี่คือสัตว์สายลับเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้ภาพจากสวนสัตว์แห่งนี้นี่มันสวนสัตว์ low cost หรือไงเนี่ย โอ้ เราได้เจอสิงโตนอนตุยหนึ่งอัตราตุยแล้วยังลูก ยังไม่ตุยแกล้งตุยดีมาก นี่ก็คือกบ จากอเมซอนกบอเมซอนหาทางวิ่งเพื่อที่จะหลบหามุมที่จะโต้ตอบศัตรูด้วยเยื่อบุคางคกที่ขามันขามันจะตูม
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
กบตัวนี้ จะเดินกระเพกนิดหนึ่งเป็นเทคนิคให้คนคิดว่าตัวเองพิการแต่จริงๆแล้วพิการจริงๆ สัตว์สายลับปลอมตัวสแกน สแกน สแกน มึงยังรอดอยู่ใช่ไหมลูก
ทุกคนทัดมันหายไปไหนไม่รู้อ่ะเข้าไปดูซะหน่อย เฮ้ยสวยมากทุกคน นี่ซาฟารีไนท์ซาฟารีปะเนี่ย
สวัสดี ข้าคือ ข้าคือผู้ดูแลสวนสัตว์โอป้าซูชั่วคราว ที่เถ้าแก่เดปาร์ตโซอาบู and the gang ได้จ้างข้ามาดูแลเจ้าในวันนี้
เฮ้ย
อันดับแรกข้าจะพาเจ้าเดินดู
โคตรเนียนหากูไม่เจอดิ
แกมาทำอะไรในนี้ ว่าแล้วหายไปไหนทุกคนหายตัวไปเลย
ฉันได้แฝงตัวเข้ามาอยู่ในนี้มาเป็นสัตว์สายลับเพื่อที่จะมาตรวจการทำงานของลูกๆเราทั้งหมดแต่นี่มันคือไนท์ซาฟารีที่แสบตากันเปิดไฟให้หน่อย โอเค ฉันจะบอกให้ว่าตอนที่ฉันปลอมเป็นสัตว์สายลับอะแล้วฉันมาแอบดูที่เนี่ยมีอยู่แค่สองคน ที่ตั้งใจทำภารกิจนี้ทำตัวแสดงแบบเนียนมาก
จริงเหรอยังไม่เห็นสักตัวเลยเนี่ย
ใช่ สองตัวนี้แหละ ฉันปลอมเป็นกบสายลับตัวผู้
เออ
นี่เป็นกบสายลับตัวเมียพอเจอปุ๊บเฮ้อเฮ้อเฮ้ออีกูโดนผสมพันธุ์ส่วนนี้เจ้าป่ารอจะกัดอย่างเดียว
น่ารักอ่
คือเดปาร์ตอะมันตั้งใจมากเว้ยมันตั้งใจก้มหน้าเพราะอะไรรู้ไหมมันก้มหน้าเพราะว่าเดี๋ยวคนไม่เชื่อว่าเป็นเสือ
อ๋อ
เนื่องจากว่าเราให้งบไปแค่แสนเดียวแล้วคนเขาไปใช้พ็อปกับชุดต่างๆเนี่ยมันก็หมดละถ้าเกิดไปซื้อสัตว์จริงๆมาตังค์ไม่พอ
เออ
อันนี้คือผึ้งเหรอ
อุ้ยผึ้งน่ารักมาก
อะไรอะเอสเมอร์ผึ้งจะรู้ว่ารักเธอ
อ๋อ
ถึงบนหัวจะไม่มีเขาแต่จริงๆพี่เอสเขายังไม่มีใคร
โอ้ยน่ารักเลยนิสัยน่ารักมาก
แม่ง โคตรตึงอ่ะ
ผูกก่อนพูดที่หลัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงอะไรมึงย้าย
ปล่อยมาได้ไหมมีพิษไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอตัวเนี้ยมึงจะย้ายที่มาออกซีนอยากได้ซีนเหรอ เรามาดูกันว่าเอสเมอร์มันเป็นยังไง
ตัวนี้ปล่อยได้เราเลี้ยงแบบ open
เอาเหรอ
อ๋อไม่มีพิษ
ไม่มีพิษมีภัย
ไม่มีพิษไม่ภัย
อ่ะระวังนะ
ทำไมในนั้นมันเลอะเทอะขนาดนั้นลูก
เออทำไมเป็นอย่างนั้นนะลูก
ไปทำอะไรมา
เออไปไปไปเอ้ย ผึ้งนี่อะไรหนักชิบหายแขนหลุดผึ้ง
อ๋อ เริ่มแล้ว
โอ้
เริ่มดุแล้วเฮ้ยจะกัดแล้ว
ยออกมาแล้วเอาเลย เออเออ
บอกแล้วเขาเก๋าเขาเก๋าคนนี้
เออจะบินแล้วจะบินปกติหางผึ้งจะแหลมว้าวใส่หมวกก่อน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  ติดหน้าแม่งเลย เฮ้ย เอาว่าเขาเขากำลังเอาเอาเข็มที่หางไปทิ่มเอาเข็มที่หางร้านนี้กงโยนี่คืออะไรอ่ะ
เปาจืดตื่นตูมเป็นกระต่ายตื่นตูม
อ๋อกระต่ายน้อย
อ๋องดเสียงดังใกล้กรงพี่ชื่อสามัญเปาเจอถิ่นกำเนิดใต้โซฟาในบ้านที่เงียบมากนิสัยขี้ตกใจหูไวเกินความจำเป็นวิ่งหนีแม้แต่ใบไม้ร่วง อ่าอย่ามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ
เราเจอ
นี่ไงตัว
เปาเจอเดอะแลบบิทเอาหัวหลุดมา
ไหน กระต่ายน้อยตัวเล็ก
มามา
ใจ ตัวเองท่านผู้เจริญ
ไอ้กบเนี่ยมึงก็รีบไปเลยเดี๋ยวมันยังไม่ถึงคิวมึงมันเข้าใจว่าเรานัดกันแล้วว่ามึงออกมาอีกทีนึงหลังจากเจอลิซ่าเข้าใจไหม ไอ้นี่ก็อยากมีซีเหลือเกินเลยนี่คือกระต่ายของเรา
มีหูด้วย
ตายหรือยังไม่รู้ทำไมมันรู้สึกเหมือนเหมือนไอ้ตัวเสือข้างหลังเราเลยวะโอ้โห
นิ่งมาก
กูเปิดสวนสัตว์งี้มึงจะขายออกจริงเหรอเพื่อน จะขายออกหรือไงวะเฮ้ย
ต้องปิดหน้าไว้มันจะไม่ขยับ
อ๋อโอเคโอเคทำปิดหน้าอายอายอ๋อเรามีช้างด้วยนี่หว่า ช้างที่รู้ ไอ้ไอ้นี่รู้งาน มึงแม่งของจริงหมาเซเลบมึงเก่งมากลูกก็ไปอยู่ตรงนี้ ไอ้กล้องมันอยู่นั้นโอเคกล้องอยู่ตรงนั้น ไอ้เนี่ย เนี่ย มึงนี่มันแสนรู้เหลือเกินเลย เอ้าชิบหายแล้วมึงโอเค
โอ
ปวด้เยี่ยวไม่ได้ลูกอย่าเยี่ยวใส่กูนะ เนปุวัวมึนเห่าแบบหมาแต่โดดแบบวัวชื่อสามัญคือเนปุถิ่นกำเนิดหน้าร้านอ่ะทำไมมันเหลือแค่นี้อ่ะพี่
เฮ้ย
เนปุ
ไม่เขาเป็น
ผู้
เขาเป็นวัวมึนไงตอนนี้เขาลอกคราบออกมาเล่นข้างนอก
อ๋อ อ๋อตกใจนึกว่ากลายเป็นวัวสไลด์ไปแล้ว เดอ๋อนี่คือป้ายของเดป้าเสือซิ่งเหรอไม่เคยบินกินอย่างเดียวอ๋อแต่ว่าเดป้านี่กินเสือนี่คือไม่ดุนะก็เลยปล่อยอยู่ข้างนอกได้แล้วก็เพิ่งสังเกต
ใช่ เฮ้ย เดี๋ยวเพิ่งพี่ ได้ยินเสียงคนไหนทะเลาะกันเปิดวอ ใช่ปะ
เอาแล้ว
อ้าวมันกลายเป็นเอสเมอร์ได้ไง มันไปถอดมาตอนไหน
อ๋อลอกข้าว
อ๋อแล้วค่ะมันเป็นแมว
เฮ้ยเพิ่งเห็นมีตัวนั้นอยู่ด้วยเหรอ
นี่ของจริง
มันคือตัวอะไรอ่ะพี่
มือตัวอะไรเนี่ยดู
โอ้ย
เป็นหอยทากอ๋อเป็นหอยทากหอยทากมันตัวยังใหญ่แล้วนี่อะไรเนี่ยมึงมีแพนด้าด้วยจริงๆมันควรเป็นแพนด้านะเนี่ย ปล่อยไว้ไปอ่านี่ลูกมึงนะ สักพักมือกูน่าจะมีแผลดูตรงนี้ อืม
ติดหลังติดหลัง
ติดกระดองด้วยอ่าเข้าไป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 โอเคเข้าไปเข้าไป
ติดกระดอง
อ้าวแล้วไอ้นี่อยากเผือก
เฮ้ยเอสว่าจะมากัดลิซ่าอีกปะเนี่ยพี่ปิดประตูไว้นะ
เออเปิดไว้เปิดไว้ไม่ ใส่ชุดไปก่อนนะ
ใส่ชุด
ไอ้ว้ายอย่าอย่า
ปิดมือก่อนมันไม่ยอมปิดมือ
อย่าพึ่งก่อนเป็นพึ่งก่อนดมดมเออเกยเออ
สั่นกบสั่น
มันพุ่งไปหาเดป้าแล้วอะ
ร้อยล้านเหตุการณ์แต่คุณคนนี้เขาก็ยัง
เฮ้ย
ปิดปิดปิดอย่าเปิดปุ๊บ อ่าปิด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 โอเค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 เปิดเปิด
หอยทาก
เฮ้ย ใจเย็นใจเย็น ยังไม่ได้ให้ว่ายน้ำเลยลูก ใจเย็นใจเย็นยังไม่ได้ มึงเดินเป็นโรบอทเลยอ่ะสวนสัตว์ที่มีแมงกะพรุนให้ดูว่างั้น อ๋อมีปลาด้วยดูใช้งบกันไม่คุ้มเลยนะแล้วนี่คืออะไรครับ
อันนี้จะเป็นโซนตู้กระจกจะเป็นสิ่งที่แก๊งสัตว์ของเราไปล่ามา
ไปล่ามา
เฮ้ย พัดยา
ฮ่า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  ได้ข่าวว่ามึงดื้อนี่ ฮะมันดื้อไหมเหรอ คนนิ่งไม่ไม่ไม่สามารถแกล้งมันได้เลย เฮ้ยเขาว่าแมวกลัวงูเขาว่าแมวกลัวงูลองลอง
มีอีกไหมไอ้งามไส้
เนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะมาดูกบมาดูกบเดี๋ยวจะลองเอากบหันไปดูนะว่ากบตัวไหมเอานะทุกคนดูดีนะสามสองหนึ่ง โอ้โห ขานี่กลัว โอ้ ผมไข่แตก
กบดูแลแล้วกบดูแล
เฮ้ยไม่ใช่อะไรดิอันนี้คือของที่ระลึกสำหรับซื้อเราอยากจะสวนสัตว์ก็จะต้องมีซื้อถูกไหมซื้อกลับมา
อืม
อ่ะทุกคนดูใครอยากซื้อได้บ้างโอป้าจะมามีมอสปองบ็อกครับผมฟองน้ำอัจฉริยะทำความสะอาดได้มีสองสีนะครับสีชมพูและสีเหลืองสีชมพูคือตัวตนของอาจุม่าหลักฐานว่าอาจุม่ามีหัวใจและหลักฐานว่าโอป้ามีหัวใจสีเหลืองยังไม่ลองขายหรอกขายไปก่อน
อันแรกเป็นกระเป๋าน้องแมวและน้องหมา
อืม ของน้องแมว
อันนี้ราคาสามร้อยแมวเลีย
โอ้โหเดี๋ยวนะแล้วมึงเอารูปอะไรมาเนี่ยหมาคือ
เอาหน้าเขาจะต้องโซะ
มึงเอารูป อาบูมันตอนโดนซ้อมโดนต่อยอ่ะโดนผัวต่อยอ่ะ
เอ้ ย ตอนอาบูมาแรกๆทุกคนน้องแบบเป็นไอ้นี่ติดเชื้อในกระแสเลือดมา
โอ้ถ้าเกิดใครไม่รู้นะว่าอาบูเรื่องราวของอาบูมาจากไหนลองดูคลิปนี้
มาเลยเป็นอย่างนี้เลย เป็นกบที่ติดเชื้อในกระแสเลือดมาตั้งแต่ต้นเลย
ใช่คือน่าสงสารมาก
น้ำลายหกตลอด
ต่อไปจะเป็นสเปรย์การ์ดเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์
อ๋อมาดู
ห้าสิบแมวเลีย
โอ้มีขายพวงกุญแจด้วยนะทุกคน
ใช่เป็นพวงกุญแจของที่ระลึก
ช่วยปริ้นคุณภาพดีๆเลยนะภาพแตกมาก
ใครสนใจอยากซื้อก็คอมเมนต์ในคลิปนี้ได้นะครับเราขายจริงๆสามสิบแมวเลียก็คือห้าร้อยบาทป่ะ
โอ้
เอาง่ายๆทั้งหมดนี้ชิ้นละยี่สิบบาท
อันนั้นอันนั้นคืออะไรผมอยากรู้อ่ะที่เป็นซองๆใสๆ
อันนี้เหรอโอป้าจุม่ามีเช็ครสพิสตาชิโอ
เฮ้ยรถใหม่ล่าสุดของเรา
ดูไบช็อกโกแลตพิสตาชิโอนี่คือรสใหม่ที่แบบว่ามาวันแรกปุ๊บขายหมดเลยตอนนี้ของเอาสต็อกนะฮะทุกคนแต่ไม่เป็นไรทุกคนสามารถซื้อรสนี้ไปก่อนได้ช็อกโกแลตเฮาส์นัทบราวนี่ครับผมอร่อยไม่แพ้กันหมดเลย Cereal Killer ตอนเช้าครับโดยเฉพาะช่วงที่แบบว่าต้องเรียนหนังสือต้องสอบหรือต้องไปทำงานหรือว่าวันนี้นอนดึกพรุ่งนี้เช้าต้องรีบตื่นไปกินมีทั้งแคลเซียมวิตามิน บี สิบสอง กินแล้วอยู่ท้องแต่ไม่ใช่โปรตีนนะอันนี้ไม่ใช่โปรตีนนะฮะอันนี้เป็นซีเรียลชงสำเร็จรูปคือใส่น้ำปุ๊บกินได้เลยหรือจะใส่นมเพื่อให้ความนัวมากกว่านี้ก็ได้โอเคขายของเราเข้าไปละมาเข้าเรื่องเลยไอ้ใสๆนี้ใช่ไหม
อ่ะเป็น ใช่
มันคืออะไรนะ
อันนี้คือน้ำมหัศจรรย์
ธรรมสัจจัน
เป็นของที่ระลึกกินไม่ได้
อ้าว
เราไปทำอะไรอ่ะ
ก็ซื้อเก็บไว้จะเป็นน้ำที่ผุดออกมา
มัด กินได้
ผุดออกมาจากพื้นที่อันตรายของสวนสัตว์เรา
อ๋อน้ำอมฤตว่างั้น ที่บางวัดอ่ะจะมีนะน้ำที่แบบหมอเป็นน้ำมนต์ใช่ไหม
นี่แต่ผม
ไหว้แล้วกินแล้ว
ผม
ดวงได้
ผมแอบสงสัย
ว่า
มาบาร่าไปไหน
เออว่ะแต่ว่าลืมพูดไปอันหนึ่งนะโอทีเยลลี่จุ่มอันเนี้ยโคตรแจ่มหมดไปแล้วรอบแรกตั้งแต่เดือนแรกอันนี้ล็อตใหม่แล้วก็กำลังจะหมดแล้วครับ
พาน้องบาบาไปไหนอ่ะ
นี่แหละต่อไปจะเป็นการเปิดตัว
อ๋อ
สัตว์ตัว secret ของโอปป้าสื่อเขาคนนี้ดุร้ายดุดันไม่เกรงใจใครและถ้าพร้อมแล้วเราจะให้คุณเตรียมพบกับ
เสียงมาแล้ว
มาว่ะมันรู้รู้
ได้ยินเสียงไหม
อารมณ์เสียเลยอ่ะ
คิว รู้คิวรู้คิวไปต้องปิดไฟด้วยปิดไฟด้วย
เฮ้ย พัดยา
บานาน่าคาเฟ่
ดูจัดเบ้
ผมว่าผมเป็นเจ้าป่ามาก
นี่เราเข้าใจผิดมาตลอดโลลี่สิงโตไม่ใช่แมว
ใช่เขาคำรามตลอดเวลาเลยเห็นปะเขาแบบคำรามเสียงดังตลอดเวลาฟังชัดทุกตัวต้องได้ยินเสียงของเขาเนี่ยแหละมันคือคุณสมบัติของเจ้าป่า
จริงๆแล้ว คิดว่าเลี้ยงเสือมาตลอดแต่จริงๆไม่ใช่ วันนี้เป็นยังไงคิดว่าสำหรับการเปิดโอปป้าซูแล้วเนี่ยเนี่ย
รอบนี้ให้ไปเลยล้านเต็มล้านไม่หัก โหดมาก
เพราะอะไรรู้ปะ
ทุกตัวมี character มาก
เพราะว่านี่ไงเถ้าแก่เดปาร์ตกับซออาบูมาและนี่เราก็ทำตามที่คนขอมานะครับขอ อี พี สามเป็นสวนสัตว์ อี พี ต่อไปอยากให้ทำอะไรคอมเมนต์บอกได้และเกิดรอบหน้าอยากให้ซาจังนีมเดปาร์ตกับซออาบูมาอีกคอมเมนต์บอกแต่บอกก่อนนะครับว่าสองตัวนี้คิวแน่นนะไม่ว่าตลอดครับหมาเซเลบดูดิถ่ายอะไรแบบรู้เรื่องหมด
ไปแล้ว
อ่านี่แบบ
โอปป้าแอนอาจุมามีเช มีเชคมีเชคโปรตีน plant-based มีเชคมีเชครสชาติสุดฉ่ำมีเชคมีเชคปรับระบบเผาผลาญมีเชคมีเชคแค่เชคก็สนุก
โอปป้า and อาจุมามีเชคเคล็ดลับหุ่นดีของโอปป้าเป็นเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้
โอปป้าแอนอาจุมามีมา
โอปป้า and อาจุมามี บอดี้เยลลี่โจมไปเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้
ตอนนี้นะคะบริษัทของเราเปิดรับสมัคร Creative and Prop เพิ่มสองตำแหน่งขอคนที่มีความคิดสร้างสรรค์คิดนอกกรอบยืดหยุ่นเวลาได้สูงมากๆๆๆ
เป็นคนที่ชอบคิดและชอบลุย
เข้าใจสายงานอินฟลูเอนเซอร์
เงินเดือนอยากได้เท่าไหร่เขียนบอกมาได้เลยที่ ajumma jobs at gmail dot com จ่ายได้ไม่อั้นครับขอคนที่เคยทำงานมาแล้วเท่านั้น
แล้วมาลุยไปด้วยกันนะคะ